ครับสิพาเบิ่ง เฮ็ดอัน ง่ายๆครับผมเฮ็ดหอคอยเฮ็ดอัน แบบง่ายๆครับผมเสาไม้ก็เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดไว้ส่องไว้หยังซี้ครับเฮ็ด แบบ ไว้ส่องไว้ดูดาวไว้ขึ้นไปพักไปหยังก็ได้ครับผม คล้ายๆแท็งก์น้ำครับผม สิพาเบิ่งจักสองสามนาทีครับแบตมันสิเบิดครับ เฮ็ดจากเสาไม้นะครับนี่อัน เขาเอาไว้ อันนี้ขึ้นขี่ช้างครับผมไว้เลี้ยงช้างเวลาขึ้นช้างครับ ที่ว่าอันดัดแปลงเฮ็ดเป็น ขึ้นไปพักก็ได้ครับผมเฮ็ดเป็นแบบหม้องพักเฮ็ดไว้ตั้งไว้อยู่ สวนอยู่หยังก็ได้ครับผม ตั้งน้ำถังร้อยสองร้อยลิตรก็ได้ครับผม แต่ว่าแข็งแรงอยู่ครับผมน็อตสองข้างละสองครับ ไม้เสาประมาณหน้าสี่ครับผม แข็งแรงอยู่ครับนี่ ยึดมีไม้กายกันครับผมยึดไว้อย่างดีครับ พอดีเห็นก็เลยเอามาฝากครับผมอยาก อันเป็นตัวอย่างนะครับ มีอยู่สองอันครับ น็อตข้างละสองครับผมเสาสี่ต้นเสาไม้ความสูงประมาณ เมตร ประมาณเกือบสองเมตรครับผมความสูงครับสองเมตรครับ ความสูงสองเมตรครับ สูงกว่าผม ประมาณเอ่อ สิบผมร้อยร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยครับผม ประมาณสูงกว่าผมประมาณสามสิบเซน แต่ว่าเสาขึ้นไปอีกเฉพาะหม้องนี้นะครับลงมาถ้าขึ้นไปก็ประมาณหกศอกครับผม ประมาณสามเมตรครับผมสามเมตรสี่เมตรนี่แหละครับสี่เมตรหกศอกมีบันไดขึ้นครับบันไดเหล็ก บันไดไม้ก็ได้ผมอย่างดีเลยครับนี่ เดี๋ยวสิลองขึ้นไปชมเบิ่งจักหน่อยครับผม เดี๋ยวก็ได้มาแล้วเนาะครับลองขึ้นไปชมวิวมันเป็นจั่งใดครับผมบรรยากาศดีบ่ เบิ่งเอาบรรยากาศครับผมเบิ่งซิล่ะครับผมเฮ็ดง่ายๆครับผมบ่ได้มีไม้นี่ดีเลยครับนี่มีไม้เฮ็ดไว้จักสองอันเฮ็ดเฮ็ดไว้จักสองอันสี่มุมเฮ็ดไว้สี่มุมครับผมสี่แก่ครับ เฮ็ดไว้จั่งซี้ครับ เฮ็ดไว้ ไว้เบิ่งขึ้นส่องเบิ่งอิหยังซี้เบิ่งวิวเบิ่งหยังก็ได้ครับผมถ่ายทำ ผมว่าดีนะครับนี่ถือละครับผมอย่างดีเลยครับ ถือว่าแข็งแรงอยู่ครับผม ขึ้นได้ โหนั่งเล่นนั่งพักได้สบายแล้วนี่ครับ นั่งกินเนื้อย่างครับบนนั่ง ชมวิวกินกาแฟได้เลยครับแต่ว่าระวังตกแค่นั้นครับต้องระวังครับผม แผ่นพื้นก็หนาอยู่ครับ แผ่นไม้นะครับผม แล้วก็นั่งครับผมนี่ขึ้นมาก็นั่งโอ้บรรยากาศดีครับผมโอ้วิวดีเลยครับนี่บรรยากาศสุดยอดเลย สูงอยู่ครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องครับผมโอ้สุดยอดครับ มีหลวงพ่อครับหลวงปู่ครับรูปหลวงปู่ครับหลวงปู่ดุลครับ เบิ่งวิวเบิ่งกกไม้กกไหลแล้วพี่น้องเนาะ พูดแล้วครับผม วิวดีครับผมสวนครับ กกไม้ใหญ่หลายครับผม อืมครับผม เพิ่นนั่งกินนี่นั่ง นั่งอยู่นี่เลยนี่นั่ง <coughs> นั่ง พักผ่อนนี่สบายเลย นั่งแบบว่านั่งกินอะไรอย่าง โอ้ได้บรรยากาศขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับผม สุดยอดครับผมพี่น้องครับบรรยากาศดีขนาดเลยครับเบิ่งที่ละครับผมวิวครับ ถือว่าส่ำนี้ก็กำลังพอดีครับบ่ต้องสูงแฮงครับผม โอ้ส่ำนี้ สูงส่ำนี้นี่ตกลงไปก็มาหัวลงก็ อันตรายกันนะครับเจ็บขาขาหักกันล่ะครับ สูงอยู่นี่ครับ บ่แม่นต่ำๆเด้อครับนี่ซ้ำเฮือนสองชั้นเด้อนี่ ครับผมก็ถือว่า สูงอยู่ครับผม นั่งพิงนี่เลยแล้วนี่ครับนี่ ย่านเมาเออบ่ได้กินเหล้ายังเมาก็เลย เกิดหงายหลังลงไปนี่เฮ็ดจั่งใดครับ ครับผม